สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องวันนี้เองนะครับเราเองจะได้เริ่มต้นกันนะครับกับอันกะบีเราะห์อัรรอบิอะห์วัลอิชรูนนะครับบาปใหญ่ประการที่24ว่าด้วยเรื่อง อัลกัซซาฟีกอลิบอักวาลินะครับการ โกหกนะในส่วนใหญ่ของคำพูดคือ พูดเนี่ยนะครับนะ 100% เนี่ยพี่น้องโกหกไป80นะพูดกี่ทีก็โกหกนะครับอันนี้คือโกหกเป็นส่วนใหญ่นะครับในเรื่องราวของ เมื่อพูดเนี่ยนะพี่น้องแล้วก็เกิดการโกหกเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอันนี้เข้าข่ายนะครับในส่วนของ <coughs> บาปใหญ่นะครับ พี่น้องครับอย่างที่ เรานั้นได้ทราบนะครับว่าหลักการของอันอิสลามเนี่ยพี่น้องให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องราวของจรรยามารยาทเป็นอย่างมากนะครับและแยกย่อยออกมาเนี่ยนะพี่น้องหลักการของอันอิสลามนะครับก็ให้ความสำคัญ ในส่วนของความสัตย์จริงเนี่ยพี่น้อง อย่างมากมายนะครับซึ่งนะครับเมื่อ อันอิสลามให้ความสำคัญกับเรื่องราวของความสัตย์จริงนะครับในทางตรงกันข้ามครับพี่น้องเรื่องราวของการโกหก นะครับเรื่องราวของการ โป้ปดมดเท็จต่างๆนะครับจึงเป็น บาปใหญ่ด้วยนะครับนะจึงเป็นบาปใหญ่ด้วยนะครับ ท่านอิหม่ามอัซซะฮะบี <coughs> ได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า กอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ตรัส นะครับได้ตรัสว่าอย่างไรพี่น้อง อินนัลลอฮะลายะฮดีมันฮุวะมุสลิฟุนกัซซาบ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์นั้น จะไม่ทำการ ชี้แนะชี้นำนะครับแก่บรรดาบุคคลผู้ละเมิดผู้โกหก ทั้งหลายนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าใครก็ตาม เป็น บุคคลผู้ที่โกหกแล้วแล้วก็พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะไม่ ชี้นำเขา พี่น้องครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์กอฟิรอายะห์ที่27บอกว่า วะกอละรอจุลุนมุมินุนมินอาลิฟิรเอาน์ ยักตุมอีมานะห์ นะครับ ได้มีการกล่าวจากชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ศรัทธา จากวงวานของ ฟิรเอาน์ ซึ่งปกปิดการศรัทธาของ เขา อะตักตูลูนะรอจุลันอัยยะกูละ ร็อบบียัลลอฮ์ ว่าพวกเจ้านั้นเนี่ยจะทำการสังหาร ชายคนหนึ่งที่เขานั้นได้กล่าวว่าพระเจ้าของเรานั้นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากระนั้นหรือ วะกัดจาอะกุมบิลบัยยินาติมิรร็อบบิกุม ทั้งที่ได้มี หลักฐานจำแนกแยกแยะเนี่ยจากพระเจ้าของพวกเจ้าเนี่ย ได้มายังพวกเจ้าแล้ว วะอียะกุกาซิบันฟะอะลัยฮิกาซิบุ และถ้าหากเขาโกหกการโกหกนั้นก็อยู่บนตัวของเขา นะครับหมายถึงอะไรพี่น้องเมื่อเขาโกหกการโกหกก็อยู่บนตัวของเขาเนี่ยนะครับหมายถึงเขาเองนะครับก็แบกรับนะในการโกหกของเขาไป แล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสนะครับบอกว่า วะอียะกุซอดิกันยุซบิกุม ยุซิบกุมบะดุลลซียะอิดุกุม ส่วนหนึ่งที่เขานั้นได้สัญญา ส่วนหนึ่งที่เขานั้นได้สัญญาไว้กับพวกท่านก็จะประสบ แก่พวกท่านอินนัลลอฮะลายะฮดีมันฮุวะมุสลิฟุนกัซซาบแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์นั้นจะไม่ทรงชี้แนะชี้นำเหล่าบรรดาบุคคลผู้ที่โกหกทั้งหลายนะครับ และพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตรัสต่อนะครับบอกว่า กุติลันคอรรอซูน บรรดาบุคคลผู้ที่กล่าวเท็จ จะถูกสังหาร นะครับคำว่าบรรดาบุคคลผู้กล่าวเท็จในที่นี้เนี่ยพี่น้อง หมายถึงบุคคลผู้ที่กล่าวเท็จต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ กล่าวเรื่องไม่จริงนะครับว่าท่านนบีเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ท่านนั้นทำแบบนั้นทำแบบนี้ทั้งที่ มันเป็นเรื่องไม่จริงนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า บุคคลดังกล่าวเหล่านี้เนี่ย เขานั้นจะต้องถูกสังหารนะครับ ต่อมานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้นะครับบอกว่า ซุมมะนับตะฮิลฟะนะจอะละละนะตัลลอฮิอะลัลกาซิบีน และเรานั้นจะวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความนอบน้อมโดยเราจะให้การสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแก่บรรดาบุคคลผู้ที่โกหกทั้งหลาย นะครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับนะว่าการโกหกเนี่ยนะครับ จะ ได้รับการสาปแช่ง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยพี่น้อง นะถ้าหากถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งเนี่ยนะครับ แล้วจะเอาความโปรดปรานของใครนะครับมาทำการช่วยเหลือ ตัวของเราในวันแห่งการตอบแทน ถ้าหากถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่ง นะจะเอาความเมตตาของใครเนี่ยพี่น้องนะมาช่วยเหลือตัวของเรานะครับก็ย่อมไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้บอกว่าอินนัลกะซิบะยะฮดีอิลัลฟุญูรนะครับ มีหะดีษบทเต็มๆเนี่ยนะ ซึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับได้ กล่าวเอาไว้ นะครับบอกว่า อะลัยกุมบิสซิดนะจำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายนั้น จะต้องมีความสัตย์จริง ฟะอินนัสซิดกะยะฮดีอิลันบิร เพราะความสัตย์จริงเนี่ยมันจะนำพาพวกท่านเนี่ยไปสู่ความดีนะครับเมื่อพูดจริงเนี่ยพี่น้องนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับจะนำพาไปสู่หนทางแห่งคุณงามความดี วะอินนันบิรอยะฮดี อิลันญันนะห์ แล้วไอ้ความดีดังกล่าวเนี่ยที่เขานั้นได้ทำเนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นตัวนำพาเขา ไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมายะซารุรอจุลุยัศดุกุวะยะตะฮัรรัสซิดกะ นะ ไม่มีใครนะครับผู้ใดก็ตามที่ มีความสัตย์จริงและ นะทวินหาใฝ่หาแสวงหาความสัตย์จริง นะครับ ฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิซิดดีกอน เขานั้นครับจะได้รับการบันทึกณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นบุคคลผู้ที่ตั้งมั่น อยู่บนความสัตย์จริง วะอียากุมวัลกะซิบ และพวกท่านทั้งหลายนี่พึงระวังการโกหกเถิด ฟะอินนัลกะซิบะยะฮดีอิลัลฟุญูรนะ เพราะการโกหกเนี่ยนะครับ มันจะนำพาไปสู่ความ เลวร้ายความชั่วร้ายนะตรงกันข้ามเลยนะพี่น้อง ท่านนบีบอกว่า ให้พวกเราเนี่ยนะครับได้มีความสัตย์จริงเพราะความสัตย์จริงเนี่ยจะนำพาไปสู่ความดี แต่วรรคหลังเนี่ยพี่น้องท่านนบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงระวัง การโกหกเถิดเพราะการโกหกนี่จะนำไปสู่เรื่องที่มันชั่วช้า นะ วะอินนัลฟุญูรอยะฮดีอิลันนาร แล้วก็ไอ้ความชั่วช้าดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันจะนำทาง ไปสู่ นรก วะมายะซาลุลอับดุยักซิบุวะยะตะฮัรรันกะซิบ และใครก็ตาม ที่โกหกแล้วก็พยายามแสวงหาหนทางในการโกหกเนี่ยพี่น้อง เพราะการโกหกเนี่ยนะครับโกหกครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ได้ นะคนจะไม่เชื่อนะครับก็ต้องโกหก ไล่เรื่อยไปเลยนะครับโกหกยาวไปเลยนะครับเพราะถ้าหลุดพูดความจริงออกมาเมื่อไหร่นี่ความแตกนะครับ ฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิกัซซาบันนะเขานั้นจะถูกบันทึกณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นบุคคลผู้ที่ชอบโกหกนั่นเองพี่น้องครับ เรื่องราวของการโกหกเนี่ยนะ เป็นเรื่องราวนะครับที่เราในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับจะต้อง ระมัดระวังกันพี่น้อง ถึงแม้ว่าเราเองเนี่ยนะครับจะมองว่าการ โกหกดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องเล่นๆก็ตามนะ มันเป็นเรื่องสนุกสนานเอาฮาเท่านั้นก็ตามนะครับแต่การโกหกพี่น้องครับไม่ว่าจะด้วยกับเหตุผลอะไรก็ตาม นะครับมีเหตุผลที่ศาสนาเนี่ยอนุญาตอยู่นะครับเดี๋ยวเรานั้นมาว่ากันนะครับแต่ไม่ว่าจะ ด้วยกับเหตุผลอะไรก็ตามนอกเหนือจากนั้นเนี่ยพี่น้องการโกหกเนี่ยนะครับถือเป็นเรื่องราวของความผิดบาปนะครับ มีหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า เป็นหะดีษจากท่านอับดุลลอฮ์บินอามิรนะครับได้เล่านะครับบอกว่า ดาอัตนีอุมมีเยามันนะมีครั้งหนึ่งเนี่ยมารดาของฉันเนี่ยได้ทำการเรียกหาฉัน วะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกออิดุนฟีบัยตินา ในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่ที่บ้านของเรา ฟะกอลัต แม่ก็ได้กล่าวนะ กล่าวแก่ท่านอับดุลลอฮ์บินอามิรเนี่ยนะครับบอกว่า ฮา ตาอัน วะตีกนะนี่มานี่หน่อย แม่เนี่ยมีอะไรจะให้ ฟะกอละลาฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้หันไปกล่าวแก่แม่เนี่ยพี่น้องบอกว่า วะมาอารัติอันตุอาติยะ นะครับ เธออยากจะให้อะไรเนี่ยแก่เขาหรือที่เธอเรียกเขาเมื่อกี้เนี่ยแล้วบอกว่ามานี่หน่อยนะเดี๋ยวแม่เนี่ยมีอะไรจะให้ท่านนบีถามนะครับบอกว่าแล้วก็เธอเนี่ยจะให้อะไรกับ ลูกที่เธอนั้นเรียกมานะครับ <coughs> ก็ละ วาตีฮิตัมรอ นางนั้นก็ได้กล่าวนะครับตอบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฉันเนี่ยจะทำการให้อินทผลัมแก่เขา ฟะกอละละฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับนางต่อนะครับบอกว่า อามาอินนะกิลาลัม ตุอติฮิชัยอัน กุติบัตอะลัยกิ กิซบะ นะ บอกว่ายังไงพี่น้อง บอกว่าพึงทราบเถิด หากเธอไม่ได้ให้สิ่งใดแก่ลูกเนี่ยที่เธอเรียกมาเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย เธอเองจะถูกบันทึกว่าเป็นผู้ที่โกหกหนึ่งครั้ง พี่น้องครับพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับมีหลายครั้งหลายคราที่เราเองนะครับอาจจะโกหกลูกๆหลานๆนะน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยนะบอกว่ามานี่หน่อยมานี่หน่อยนะเดี๋ยวฉันเดี๋ยว ป๋าเนี่ยจะให้นั่นให้นี่นะหรือจูเนี่ยจะให้นั่นให้นี่นะครับแต่พอหลานนี่วิ่งมาหาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเราเองบอกว่าหลอกเล่นนะไม่มีอะไรจะให้ นะครับอันนี้เนี่ยพี่น้อง ถือเป็นบาปถือเป็นความผิด นะเราเองอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะหรือเป็นเรื่องที่เพียงแค่เสริมพัฒนาการเด็กเท่านั้นแต่นี่พี่น้องนะเป็นความผิดบาปที่เรานั้นจะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจดบันทึกด้วย นะครับเพราะมีหลายคนพี่น้องนะครับที่ เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะมา ล่อตาล่อใจนะครับกับลูกๆหลานๆนะครับแต่พอลูกๆหลานๆได้ทำลูกๆหลานๆได้มาเนี่ยนะครับกลับไม่ได้รับสิ่งนั้นไปนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยพี่น้องนะการพูดโกหกเพื่อที่จะให้คนเนี่ยนะได้เกิดเสียงหัวเราะให้ผู้คนเนี่ยนะครับได้มีความสุขการแต่งเรื่องขึ้นมานะเพื่อที่จะ ให้เข้าสังคมได้เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็ถูกจดบันทึกนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า วัยลุนลิลลซียุฮัดดิซุบิลหะดีซิลิยุดฮิกะบิฮิลกอมะ ฟะยักซิบนะครับความวิบัติจะเกิดแก่บรรดาบุคคลผู้ที่พูดจาออกไปเพื่อที่จะให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย หัวเราะนะโดยที่เขานั้น ทำการโกหก วัยลุนละฮูวัยลุนละ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะขอดุอาพี่น้องนะบอกว่าขอความหายนะความวิบัติจงประสบแก่เขาด้วยขอความหายนะความวิบัติจง ประสบแก่เขาด้วย นี่พี่น้องนะวันนี้เนี่ยนะครับมันมี นะเราเองนี่มาชาอัลลอฮ์นะเป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเล่าอะไรเนี่ยนะครับนะจะเป็นคนที่เล่าสนุกนะแต่เรื่องสนุกเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นเรื่องที่โกหกซะส่วนใหญ่ นะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้นะพี่น้องนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาปแช่งนะครับท่านนบีเนี่ยขอดุอาให้พบเจอกับความวิบัติเลย นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยนะอย่ามองนะครับว่าเรื่องราวดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็น เรื่องเล็กๆนะครับไม่ใช่เลยนะครับพี่น้องนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ <coughs> นะครับหรือหะดีษบทหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า บิซะมาตียะตุรรอจุล ซะอามู เครื่องนำพาที่ช่างเลวร้ายยิ่งของคนคนหนึ่งเนี่ย ก็คือการที่เขานั้นได้กล่าวว่า เขาว่า เขาว่าเขาเนี่ยนะครับไม่รู้เลยว่าใครพี่น้องนะ คนนั้นว่าคนนี้ว่าเขาเนี่ยว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยนะพี่น้องหะดีษบทนี้อยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามอบูดาวูดนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เป็นสิ่งที่เลวร้ายเหลือเกินกับการที่ กล่าวว่าเขาว่า เขาว่ากันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่รู้เลยพี่น้องว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับแล้วบวกกับไอ้เรื่องที่เขาเนี่ยว่าเนี่ย ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเป็นเรื่องที่เขาคนนั้นว่าจริงๆหรือเป็นเรื่องเนี่ยนะครับที่เราเองเนี่ยจะว่าแหละ นะเราเองเนี่ยจะพูดแหละ นะครับแต่ถ้าบอกว่าตัวฉันเองจะพูดเนี่ย มันก็จะดูน่าเกลียดก็เลยบอกว่าเขาว่าแล้วกันนะครับนี่พี่น้องเห็นไหมว่าหลักการของอัลอิสลามเนี่ยนะครับเอาใจใส่ต่อเรื่องราวเล็กๆด้วย นะ เรื่องเล็กที่ไม่เล็กพี่น้องเพราะเราเองเนี่ยมองว่าเรื่องดังกล่าวเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กนะครับแต่หลักการของอัลอิสลามเนี่ยนะครับไม่ใช่ นะทำผิดเรื่องเล็กๆเนี่ยพี่น้องก็ถือเป็นบาปความผิดเหมือนกัน นะครับและไอ้ความผิดเล็กๆเนี่ยพี่น้องที่เราสะสมกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ บรรลุเนี่ยนะพี่น้องจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ความผิดเล็กๆเหล่านี้แหละนะครับดีไม่ดีเนี่ยนะอาจจะมีขนาดใหญ่โต นะมีขนาดใหญ่โตเท่ากับภูเขานะครับหรืออาจจะกำลังอยู่สูสีกันเลยนะครับกับความดีที่เรานั้นเคยทำเพราะฉะนั้นเองนะครับเราเองอย่ามองนะพี่น้องว่ามันเป็นเพียงแค่ความผิดเล็กๆเท่านั้นนะอัลลอฮ์นี่เดี๋ยว อัลลอฮ์ไม่น่าจะจดบันทึกหรอกนะครับฉันเองนี่ทำเพราะว่าอยากจะให้วงสนทนานั้นนี่สนุกนะฉันทำเนี่ยเพราะอยากจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะครับนี่เป็นเรื่องนะพี่น้องที่เราหลายๆคนเนี่ยนะครับมักง่ายนะทั้งที่มันเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับมีขั้นถึงการเป็น บาปใหญ่ นะครับ เราเองนะครับอย่ามักง่ายนะครับกับเรื่องราวดังกล่าวเหล่านี้นะครับผมก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกับการบรรยายนะครับในตอนนี้นะครับก็คงจะต้องกล่าวจบเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่นะครับในตอนถัดไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
หะดีษบุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์